สวัสดีแฟนเพจนะครับเจอผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้เจอกันวันพฤหัสบดีที่สี่มกราคมนะครับจะมาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับรายการศึกเพชรยินดีนะครับที่ ราชดำเนินนะครับช่วงแรกก็ ทู โฟร์ ยู ยี่สิบสี่นะครับถ่ายทอดสดตอน สิบแปดนาฬิกานะครับแล้วก็ช่วงที่สองนะครับรับชมต่อได้ทางเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าตอน สองทุ่มครึ่งนะครับ ไปดูคู่มวยนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับสะเดาทองนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับเจอกับปากีสถานเอราวัณนะครับ สะเดาทองมวยจากเพชรบูรณ์นะครับมวยซ้ายจังหวะฝีมือนะครับผลงานไฟล่าสุดก็ชนะน็อกยกที่สี่เจ้า ขุนหารนะครับขณะที่คู่ชกนะครับปากีสถานเอราวัณนะครับก็นักชกจากปัตตานีนะครับไปซ้อม ยะลานะครับซ้อมที่เอราวัณยะลานะครับผลงานไฟล่าสุดมีแพ้สะเดาทองนะครับคู่นี้ชอบไปที่สะเดาทองนะครับเคยชนะมานะครับวันนี้น่าจะย้ำชัยชนะได้อีกครั้งนะครับส่วนคู่ที่สองครับจตุรัสซับปรีดานะครับวันนี้เจอกับก้องพนัสนออนวัฒน์ยิมนะครับจตุรัสต่อน้ำหนักให้หนึ่งปอนด์นะครับจตุรัสก็มวยจากกำแพงเพชรนะครับซ้อม ซับปรีดาที่สมุทร สมุทรปราการนะครับผลงานไฟล่าสุดก็มี แพ้เจ้าประตักนินนะครับขณะที่คู่ชกนะครับก้องพนัสนะครับมวยจากสุรินทร์นะครับ ซ้อมนออนวัฒน์ยิมที่ชลบุรีนะครับก็มวยขวาสูงยาวเข่าแหลมนะครับมวยบูเจอกับมวยเข่านะครับคู่นี้ผลงานไฟล่าสุดมีแพ้น็อกยกที่สองนะครับเจ้ายอดธงชัยนะครับคู่นี้ชอบไปที่จตุรัสนะครับต้นๆไปก่อนแน่นอนนะครับถ้าราคาเป็นต่อยังไงก็ออกตัวบังทุนไว้หน่อยแล้วกันนะครับ ส่วนคู่ที่สามนะครับสถานฟ้าออโต้อาวันนะครับหรือว่าอินเนนแอร์นะครับวันนี้เจอกับเจ้าประตักนินซินบีมวยไทยนะครับสถานฟ้านี่ก็มวยเก่านะครับมวยรุ่นพี่จากศรีสะเกษนะครับเพื่อนโปรโมเตอร์นะครับเพื่อนเสี่ยโบ๊ทนะครับอายุก็สามสิบหกปีแล้วผลงานไฟล่าสุดมีแพ้เมืองลาวนะครับขณะที่คู่ชกนะครับประตักนินนะครับ มวยจากสุราษฎร์ธานีนะครับอายุยี่สิบปีนะครับคู่นี้อายุเกอ่อนกว่ากันสิบหกปีเลยนะต้องบอกว่าน้ากับหลานเลยนะครับผลงานไฟล่าสุดก็มีชนะเจ้าจตุรัสนะครับวันนี้ชอบไปที่ประตักนินนะครับชอบตรงที่สภาพร่างกายนะครับ สภาพร่างกายสดกว่าหนุ่มกว่านะครับส่วนคู่เอกครับแสนสนเอราวัณนะครับเจอกับยอดอีสานวัวสวยจากเจดนะครับแสนสนก็มวยจากสงขลานะครับ มวยซ้ายครับบูดูดันเตะหนักต่อยแรงครับผลงานไฟล่าสุดมีชนะยอดพลันชัยนะครับขณะที่คู่ชกนะครับ เจ้ายอดอีสานนะครับมวยจากศรีสะเกษนะครับ มวยฝีมือจัดเลยนะครับผลงานไฟล่าสุดมีแพ้เพชรเก้าล้านนะครับคู่นี้ชอบไปที่แสนสนนะครับแสนสนเอราวัณนะครับช่วงแรกนะครับชอบจัตุรัสนะครับและก็แสนสนนะครับถ้าอีกตัวก็มีสะเดาทองนะครับสะเดาทองจัตุรัสแล้วก็แสนสนนะครับส่วนช่วงที่สองนะครับ ถ่ายทอดสดทางเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าครับคู่ที่หนึ่งนะครับณรงค์เดชเกียรติจำรูนนะครับวันนี้เจอกับเจ้ารถเบนซ์สิทธิ์ครูยศนะครับณรงค์เดชเจอกับรถเบนซ์นะครับคู่นี้ชอบที่เจ้านรงค์เดชนะครับแล้วก็คู่ที่สองนะครับคมเพชรจากติ๊กอุบลนะครับเจอกับกัปตันสิทธิ์ออสน้อยนะครับคมเพชรก็มวยจากอุบลนะครับซ้อมจากติ๊กอุบลนะครับก็ อายุแค่สิบห้าปีเท่านั้นนะครับประเภทมวยบูนะครับนอกได้ในดีไฟล่าสุดมีแพ้ฉัตรเพชรนะครับขณะที่กัปตันนะครับก็มวยจากสุราษฎร์นะครับรุ่นพี่นะครับอายุสิบเจ็ดปีผลงานมีแพ้น็อกยกที่สองเจ้าเด็กภูผานะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าคมเพชรนะครับคมเพชรจากติ๊กอุบลนะครับแล้วก็คู่ที่เจ็ดนะครับ ไทเกอร์กวยบางคอแหลมนะครับเจอกับมิลัดโชคดียิมนะครับนักชกจากประเทศอิหร่านนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้ามิลาดนะครับมิลาดนะครับแล้วก็คู่ที่แปดนะครับคู่เอก ราชบุรีเล็กสิทธิ์ดรชาญชัยนะครับเจอกับหยกนาทีสอก้องเกียรตินะครับราชบุรีเล็กเจอกับหยกนาทีนะครับราชบุรีเล็กเนี่ยราชบุรีเล็กเนี่ยมาแทนเจ้าสิงห์นะครับก็มวยจากราชบุรีนะครับสมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงครับผลงานไฟล่าสุดมีแพ้เสือลายนะครับขณะที่คู่ชกนะครับหยกนาทีมวยจากอุบลนะครับซ้อมจากติ๊กอุบลไฟล่าสุดไฟล่าสุดนะครับชนะเจ้า ปูฟ้าโชติบางแสนนะครับคู่นี้ชอบที่หยกนาทีนะครับมวยในรายการในการเตรียมตัวที่ซ้อมก็น่าจะดีกว่านะครับชอบไปที่หยกนาทีสอก้องเกียรตินะครับนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดวันนี้นะครับรายการศึกเพชรยินดีที่ราชดำเนินนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับทั้งทางเพจแล้วก็ช่องทาง YouTube ของทีมงานเราด้วยนะครับวันนี้ผมแดงเข็มราชลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ